เดี๋ยวครับผมยินดีด้วยครับพี่ สวัสดีน้องชายฟื้นยังน้อง ยังมึนๆอยู่นะน้องนะรู้ตัวไหมว่าโดนอะไรน้อง จังหวะฮุกฮุกซ้ายของทางด้านลูกกอกเพชร จังหวะก่อนหน้านั้นเราจะไปทำอะไรครับน้อง ไม่รู้ตัวเลยนะ คิดไหมเกมจะจบเร็วขนาดนี้น้อง
หนึ่งอำนาจ
มึนอยู่ยังมึนอยู่นะครับ ถ้าเกมยืดเยื้อไปจะจบแบบไหนครับถ้าเกมยืดเยื้อไป
ยังยืดเยื้อเสร็จเราว่า
ถามอาจารย์ ครับอาจารย์
ยังยืดเยื้อเสร็จเราเพราะเราพลาดโดนหมัด
ครับ อืม
โดน น้องก็เห็นต่อยเราเราดูเรามันต่อตลอด
ครับ
ทีขยับแทงมาตลอดใช่ไหม พลาดโดนลูก
ของมันโดนก็ได้นะอาจารย์นะ
โดนจริงๆ ครับของโดนไม่ได้ตัวอะไรวะโดนหมัดครับจำยังจำไม่ได้เลยนะ
อาจารย์พูดได้สถานการณ์ก่อนก่อนหน้าที่จะโดนหมัดก็ได้เปรียบนะอาจารย์
ได้เปรียบฮะได้เปรียบทุกอย่างเขากล่าวว่าวันนี้ชนะ
ครับ อืม
ถ้าไม่โดนหมัดอะไรเงี้ย
ปล่อยตัวก็เสมอเรานะเสมอแดง
ใช่ครับใช่ครับ
ไปโดนเตะล้มมาสองทีก็ยัง
พ่อบอกแล้วบอกให้ระวังหมัดเขาเขามีหมัดเตะขาใช่ไหมล่ะ เราประมาทเกินไปอ่ะ
นะครับนี่ก็บรรยากาศของเช้า
ถ้าถ้าเจอกันใหม่อาจารย์คิดเห็นไงครับ
ครับเดินหมัดก็ต้องเราก็ต้องแก้มาใหม่กันหมัดให้ดีต่อมันใหม่ต้องแก้หมัดแก้เตะขาเขาใช่ไหมฮะตอนนี้ต้องเดินหมดแล้วเดินแทงจับไปแล้ว
สนุกนะ ครับ
มายืนเต้นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เชียร์หนึ่งอำนาจวันนี้นะครับผม
ขอลองขับหนึ่งอำนาจนะครับขอโทษครับผมที่วันนี้พลาดไปครับขอโทษจริงๆครับ
ครับผมอาจารย์เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ครับ